เมาช่ำยำบันเทิง
ดูเหมือนจะดราม่าไม่จบง่ายๆแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวพิพาทระหว่างแรปเปอร์ชื่อดังอิล Illslick และบาสผู้จัดงานที่มีปัญหาดราม่าเดือดกันกลางเวทีลุกลามบานปลายจนทางลิลลี่แฟนเก่าอิล Illslick และทางผู้จัดงานต้องออกมาชี้แจงผ่านรายการโหนกระแสโดยหลังจากจบรายการดังล่าสุดลิลลี่ก็ออกมาโพสต์แชทรัวๆคุยกับบาสด้วยว่าไม่ได้มีอะไรเลยแล้วทำไมพูดในรายการแบบนั้นรู้ไหมว่าทำคนอื่นเสียหายขนาดไหนหนึ่งแสนเกี่ยวกับค่าตัวยังโอมตอนสระบุรีแต่มาพูดรวมบนเวทีให้คนด่าประสบความสำเร็จไปแล้วไม่ใช่หรองานนั้นเอามาด่าย้อนหลังเพื่อค่าเดินทางไม่เคยเรียกมีแต่โอนให้ผู้จัดเนาะไม่ต้องขู่ว่าจะเป็นเรื่องใหม่เปิดมาได้เลยนี่แคปแชทตัวเองแล้วจะให้เปิดหมดทุกหน้าก็ท้ามาได้เรื่องไหนผิดจริงด่าเลยไม่ว่าเรื่องไหนไม่ได้ธรรมดาเอาเงินสดมาขอโทษนะคะเป็นคนจัดงานพอนะอย่าเป็นคนวางงานหมวยดีๆไม่ชอบชอบหมวยเดือดงานนี้เมื่อเรื่องถึงหูไปถึงผู้จัดเจ้าตัวก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าจบเถอะครับพี่ลี่แค่นี้ผมก็หมดตัวแล้วครับแล้วเด็กๆผมที่มาทำงานยังไม่ได้เงินจากผมสักบาทเลยครับพี่จะมาทะเลาะกับผมเพื่ออะไรก่อนจะบอกด้วยว่าอยากเอาชนะเอาเลยครับผมผู้เสียหายพี่คนดีพี่ที่สุดแล้วมันไม่สมศักดิ์ศรีให้ผมมาทะเลาะกับผู้หญิงซึ่งทั้งคู่ก็ยังโต้ตอบกันอย่างดุเดือดแต่แต่แต่ไม่เพียงแค่นั้นนะคะลิลลี่ยังเปิดแชทรัวๆก่อนโพสต์เดือดอีกว่าใครไม่เปิดลี่เปิดเองค่ะมั่นใจว่าแชทที่พี่หนุ่มอ่านคือแชทช่วงประมาณนี้ซึ่งจำไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นส่วนไหนเป๊ะๆแต่ที่แน่ๆไม่มีการเรียกรับเงินหนึ่งแสนจากลี่ลี่ไม่เคยเรียกค่าเดินทางไม่มีสลิปแถมช่วงเวลานั้นลี่ไม่ได้ติดต่อกับพี่อิวเป็นเดือนแต่เป็นคนมีนิสัยเห็นคนที่รักหรือสนิทเดือดร้อนไม่ได้ชอบเสนอหน้าเข้าไปช่วยจนตัวเองมีปัญหาขนาดไม่ใช่เรื่องตัวเองยังไปช่วยติดต่อน้องให้จนเขาเอามาบิดเบือนได้ถามหน่อยค่ะตรงไหนที่เปิดแล้วลี่จะมีปัญหาตรงไหนที่ต้องสงสารลี่พูดในรายการเกินจริงมากๆจนคนอื่นเข้าใจผิดกันไปหมดลี่ save คนอื่นๆที่อาจโดนพาดพิงจากแชทที่คุณเปิดให้พี่หนุ่มอ่านลี่ก็กลายเป็นคนน่าสงสัยรักพี่ลี่แคร์พี่ลี่แต่ใส่ร้ายกันหน้าตาเฉยทั้งที่หลักฐานในมือมันก็ไม่มีใครสงสัยท่าทางพี่หนุ่มต้องไปถามพี่หนุ่มนะคะหวังว่าจะจบที่โพสต์นี้ที่เหลือตามกฎหมายลี่ต้องการแค่คนเข้าใจประเด็นนี้เพราะมันร้ายแรงเรื่องอื่นๆใครผิดว่าเลยลี่ผิดก็ว่าได้แต่เรื่องนี้ขออย่าเข้าใจผิดกันอีกนะคะนี่คือการปกป้องตัวเองเพราะเขาพูดในรายการย้ำชัดว่าลี่คือคนเรียกเงินหนึ่งแสนส่วนที่ลี่ปิดไว้คือส่วนที่อาจถูกฟ้องร้องนะคะขอโทษโอมด้วยที่ถูกพาดพิงขอโทษจริงๆค่ะงานนี้ทางฝั่งหนุ่มอิวกับทางบาสจะเคลียร์ใจกันได้หรือไม่นั้นก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ